สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ พี่น้องชาวลาวนะครับ พี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ให้ความสนใจนะครับ ในการพัฒนา เลี้ยงไก่ชนนะครับ วันนี้ วันนี้ จะให้ท่านผู้ชมมาดูการเพาะผสม ไก่ที่คอกของผมนะครับ นี่ ดูป้ายผมทำไว้ทำแบบง่ายๆนะท่านผู้ชมดูครับที่ผมขีดไว้ เจ้าขาวลมหลวงนะครับ ซึ่งผมได้ แบ่งให้คุณพี่เขาไป ทำเนื้อทำตัวเพื่อจะออก ออกสนามนะครับ ก็คุณพี่เขาแบ่งไปในราคา ตัวละ ตัว แปดพัน นะครับ พร้อมกับดิวไว้ว่าถ้าเวลาเขาถ่ายขนถ่ายอะไร ก็ผมจะนำมาผสม ไว้ที่คอกนี้อีกสัก สองสาม ชุดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมผสมไว้ แค่สอง สองชุดเองนะครับ สองแม่นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ แม่มะแก้วเนี่ยครับ เจ้าขาวลมหลวงผสมกับแม่มะแก้ว ได้ไข่แล้ว สิบเก้า ฟองท่านผู้ชม <laughs> ยังไม่กกนะครับ เดี๋ยวให้ดูไข่นะครับ นี่ โฟกัสได้หรือเปล่าครับ นี่ครับ ไข่ สิบเก้า ฟอง โอ้งานข้าวผมเลยครับ ตอนนี้ต้องหา ตู้ฟักไข่นะครับ ซึ่ง ได้ทำไว้แล้วนะครับ ต้องไปอุ่นเครื่องไป ตรวจดูเช็คดูอุปกรณ์นะครับ ว่ามันยังใช้ได้อยู่ อยู่หรือเปล่าครับ เพราะว่าเป็นตู้ฟักไข่ที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ก็ทำในราคาประหยัดประหยัดนะครับ ราคารวมๆแล้ว ไม่ถึง สามร้อย บาทนะครับ ก็เป็นตู้ฟักไข่ ทำขึ้นมาเอง เนี่ย สิบเก้า ฟอง เดี๋ยวผมต้องแบ่งไปสักสิบแล้วครับ แล้วก็ไม่มีท่าทีว่า จะฟักเข้ากกด้วยนะครับ ดูแต่ละตัว ที่เข้าผสมนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ให้ดูแม่นี้นะครับ นี่นานทีผมถึงจะให้มาดูแบบนี้นะครับ ม้าดำนะครับ ผสมกับลูกสาวเยยะลาเนี่ย สิบสอง ใบ นะครับ จริงๆแล้วเขาได้ สิบสี่ ฟองนะครับ สิบสี่ ฟอง ปรากฏว่าเขาเขี่ยมันกระทบกันแตกไปสองฟองนะครับ เนี่ย สิบสอง นะครับ ส่วน <coughs> ม้าดำผสมกับแม่ปืนลมบิ๊กกัปเนี่ย ได้เก้าแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะอยู่ใน ใน นี่อีกนะครับ นี่ครับ ยังอยู่ในรังอีกนะครับไม่รู้ว่าไข่หรือกกนะครับตอนกลางวันแบบนี้น่าจะเป็นการกกนะครับ เอ้ยเป็นการเข้าไปไข่นะครับถ้าเขาขึ้นตอนเย็นน่าจะเป็นการกกนะครับ เจ้าขาวลมหลวงผม ปล่อยไปแล้วนะครับได้ลูกมาแค่ ได้ลูกที่เกิดแล้วได้แค่เจ็ดตัวนะครับ นี่นะครับลูกของเขาอยู่ในเนี้ยอายุประมาณสอง สองสัปดาห์กว่านะครับผสมกับ ชั้นหลานของ แดงเวหานะครับตัวนี้เป็นลูกชาย เป็นเอ่อเอาลูกชายของแดงเวหาผสมกับ ลูกสาวหงแดงซูเปอร์เอนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มาผมก็ผสมกับเจ้าขาวลมหลวงนะครับนี่ลูกเขาตัวใหญ่ๆยาวๆ เจ็ดตัวครับอยู่ในนี่นะครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆยาวๆส่วนตัวเล็กๆเนี่ยจะเป็นลูกเทาแดงผสมกับ แม่ แม่เหล่าเก่าของผมเองนะครับ ก็ทำกิ๊บ ติดไว้ที่ข้อเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับทำห่วงล็อกไว้หมดแล้วนะครับแยก สามตัวเป็นลูกบุญธรรมเอามาฝากไว้กับแม่นี้ไว้นะครับ เฉพาะลูกของเจ้าขาวลมหลวงก็อยู่ในนี่แค่เจ็ดตัวนะครับโตสุดแล้วนะครับลูกเจ้าขาวลมหลวง เพิ่งเพาะนะครับแล้วก็อีก อีกตัวที่ ให้ชมเมื่อกี้ครับไข่สิบเก้าฟองนะครับ คุณพี่ที่จังหวัดแพร่นี่ครับแบ่งไปนะครับ นี่ ตัวนี้ม้าดำผสมกับแม่น้ำโชคนะครับแม่น้ำโชคเป็นลูกของเจ้าเทานำโชคของบุ๊กแบงค์นะครับผสม กันนะครับได้สิบสามฟองนะครับ กกตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เนี่ย ผมทำไว้เพราะว่า กันลืมนะครับ จดไว้ทำไว้กันลืมกลัวจะลืมนะว่า จะ ไอ้กกวันไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตรวจไข่นะครับชุดนี้ ชุดแม่นำโชคแล้วก็มี แม่สาครนะครับที่จะต้องตรวจไข่วันนี้นะครับตรวจเชื้อไข่นะครับไม่ใช่ เย็นนี้นะครับ ดู ดูแม่เยียเขียวยมทูตนี่ครับผสมเจ้ามาดำเหมือนกันนะครับ สิบเจ็ดฟองนะครับตอนไข่นะครับตอนนี้ตรวจไข่แล้วนะครับ เป็นไข่ไม่มีเชื้อหนึ่งฟองครับเหลือสิบหกนะครับเนี่ย ตรวจไข่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับ สิบหกฟอง โอ้โหนะครับ ตัวนี้แม่สาครเนี่ยก็พอดีหน่อยนะครับแม่สาครเนี่ย สิบฟองนะครับเนี่ย ปั๊บนี่สิบฟองนะครับอย่างเงี้ยพอดีนะครับ พอที่เขาจะดูแลกกได้นะครับเนี่ยสิบฟอง ลูกสาวแดงไปหา นะครับผสมกับ เอ่อเอาแดงไปหาผสมเข้ากับแลมพาร์ด คู่เกิดเสกสรรนะครับได้ ได้ตัวนี้มานะครับ สิบเจ็ดฟอง <laughs> ดูครับแต่ละตัวแต่ละแม่ของผมนะ <laughs> สิบเจ็ดฟองนะครับ ไหนโฟกัสตรงไหนเนี่ย นี่ครับ โอ้ยโฟกัสไม่ได้อันนี้ครับ อยู่ในถังนี้ สิบเจ็ดฟองนะครับโอ้โห แต่ละตัว แต่ละตัวนะครับโอ้โห ไม่ สิบห้าสิบหก นะครับ แต่แม่มะแก้วน้ำเกินไปนะครับแม่มะแก้วเนี่ยสิบ สิบเก้าไปละนะครับยังไม่ยอมหยุดไข่อีกนะครับ ส่วนตัวนี้พวกนี้ก็เป็นไก่สาวๆนะครับที่รอผสมนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกเหล่าผมเองนะครับตัวตัวตัวเมียตัวนี้นะครับเป็นลูกเหล่าผมเองสายขาวดำนะครับตัวนี้ได้สี่ฟองแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น <coughs> ลูกสาวมะเหล็ก เพชรริมโขงนะครับตัวนี้เป็นไก่สาวนะครับเดี๋ยวต้องไข่ชุดแรกนี่ต้อง ต้องเอากินก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาว เอ็ม สิบหก อ่า มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ ตัวนี้ก็ไก่สาวนะครับ เดี๋ยวว่าถ้ามีไข่ชุดแรกก็ต้องกินก่อนนะครับ ชุดนี้ เป็นคู่เกิดเจ้าขาวลมหลวงนะครับ ก็เป็นลูก เป็นหลานของปืนลมกับพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ตอนนั้นผมได้มาหนึ่งคู่นะครับคือได้เจ้าขาวลมหลวงกับแม่นี้มานะครับแม่ลมหม่นนะครับ ลูกของเขาก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้ครับ ตอนนี้ลูกของเขาเหลืออยู่นี่สามตัวนะครับเตรียม คุณพี่นะครับมาจากจังหวัดอุดรธานี เดินทางมาจากอุดรธานีจะมารับเอาพรุ่งนี้นะครับ มารับเอาไก่สี่ตัว ลูกไก่อายุสองเดือน นะครับ เป็นลูกแม่นี้ อ่าสามตัวแล้วก็เป็นลูก เจ้าเทาแดงบวกกับม้าแก้ว ม้าแก้วหนึ่งตัวนะครับ หมดแล้วนะครับลูกไก่ไม่เหลือเลยนะครับ โตสุดก็ชุดลูกเจ้าขาวลมหลวงเมื่อกี้ครับที่ อายุสามสัปดาห์นะครับ อ๋อนี่ แม่นี้นะครับ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับตัวนี้ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ลูกสาว อ่า ยังไงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชั้นหลานนะครับ เป็นชั้นหลานเจ้านิวเยียหนุ่มเรื่องมีนะครับแล้วก็ เทามีดบินนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาเอา พ่อนะครับ พ่อสาย นิวเยียนะครับพ่อสายนิวเยียซึ่งเป็นลูกของเจ้านิวเยียครับเจ้านิวเยียจูเนียนะครับ เจ้านิวเยียจูเนียเป็นพ่อของเขานะครับแล้วก็ผสมเข้ากับ ลูกสาวของเทามีดบินนะครับไก่ ไก่ดังของภาคเหนือเลยนะครับเทามีดบินนะครับของ พี่ หนึ่ง หนึ่งเหนือครับของพี่หนึ่งเหนือ ก็ต้องขออภัยนะครับที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับเพราะว่าเป็นสายไก่นะครับต้องต้องบอกนะครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใด สอบถามนะครับจะได้รู้ว่าไก่ ตัวนี้มาจากที่ไหนสายไหนนะครับ ก็เป็นนิวเยียนะครับสายนิวเยียกับสายเทามีดบินครับเป็นไก่สาวอยู่เหมือนกันนะครับเพิ่งนำเข้านะครับ แม่ไก่นะครับที่เข้าฟักทั้งหมดก็ทั้งหมด เจ็ด สี่หก เจ็ดนะครับหกหกหกแม่นะครับ หกแม่นี่เกือบเกือบร้อยฟองเลย <laughs> เยอะจริงนะครับแปดสิบแปดสิบฟองแปดสิบกว่าฟองนะครับ โหแล้วก็รอ รอที่จะผสมอีกสี่ตัวแล้วก็ผสมแล้วผสมแล้วหนึ่งตัวนะครับผสมแล้วหนึ่งตัวไข่สี่ฟองนะครับ เดี๋ยวจะขยาย ล็อกตรงนี้เพิ่มนะครับล็อกแบบบ้านๆอย่างเงี้ยครับ อีกสามล็อกนะครับบริเวณนี้นะครับ อืม เหลือ อีกสามล็อกนะครับก็พอดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกไก่เกิดก็จะมาไว้ ตรงกลางตรงนี้นะครับตรงกลางนี้แล้วก็บางส่วนก็เอาใส่ตรงท่อตรงนู้นนะครับเอาใส่ตรงท่อตรงนู้น ส่วนใหญ่ผมจะชอบเลี้ยงบนดินบนทรายมากกว่าครับแล้วก็เปิดเปิดข้างล่างให้เขาได้วิ่งเล่นนะครับลูกไก่นะครับจะได้แข็งแรงนะครับ คอกไก่บ้านๆนะครับแต่ตอนนี้เจอปัญหาหนักแล้วนะครับ โอ้ยนกเขานกเขา เจอปัญหาหนักก็คือไข่เยอะเกินนะครับไข่เยอะเกินจะต้องหาแม่มือปืนหรือทำเออหรือฝากในตู้ฟักนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ประจำหลักตอนนี้ก็คือเจ้า มาดำนะครับ มาดำตอนนี้น้ำหนักก็ขยับขึ้นไปที่ สองจุดสาม แล้วนะครับอายุ ใกล้ใกล้หนึ่งขวบแล้วนะครับเดือนมิถุนาเนี่ยก็ ครบหนึ่งขวบนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า เทา แดงนะครับตอนนั้นผมขายไปให้กับน้องไปแล้วนะครับ ผมซื้อคืนนะครับเพราะว่า ซื้อคืนเพราะว่าจะต้องเอามาไว้ผสมสลับกับเจ้ามาดำนะครับบางบางบางตัวนะครับตัวเมียบางตัว ที่มี โครงสร้างเล็กนะครับอย่างลูก ลูกสาว เอ็ม สิบหก เนี่ยครับ ลูกสาว เอ็ม สิบหก เนี่ยมีรูปร่างเล็กนะครับ แล้วก็เป็นไก่ที่มีแข้งหน้าเยอะนะครับเจ้าลูกสาว เอ็ม สิบหก อะไรเงี้ยก็ผสมสาย เทาประทัดแตกหยกคีรีเข้าไปนะครับพวกนี้จะเป็นม้าล่อนะครับวิ่งยาว วิ่งดีนะครับวิ่งตบวิ่งตบนะครับ ก็ผสมแข้งหน้าเข้าไปนะครับ ลูกๆของเขาที่เกิดมา สองสามคอกเนี่ยก็ไม่เหลือเลยนะครับ ลูกเจ้าเทาแดงนะครับ มีพี่ๆแบ่งไปหมดเลยนะครับ ก็ให้ความสนใจนะครับ สายเจ้าเทาแดงนะครับ เทาประทัดแตกหยกคีรีนะครับ นี่ ก็อัปเดต ให้ พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูนะครับว่า ที่คอกไก่บ้านๆเนี่ยครับโอ้ตอนนี้ต้องแก้ไขสถานการณ์เรื่อง ตัวเมีย ตัวเมียไข่เยอะนะครับ เดี๋ยวต้อง อ่ารีบ รีบเช็คดูตู้ฟักไข่แล้วนะครับ เพื่อจะได้นำไข่ มามาฝากในตู้ฟักไข่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ